วันนี้มาดูหนังมิตรชัยบัญชาครับ ชื่อเรื่องว่าดอกบัว เป็นหนัง สิบหก มม ภาคสดๆนะครับ ออกฉายในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด วันนี้จะฉายจากกากฟิล์มหนัง สิบหก มม นะครับ ในกรุฟิล์ม หนึ่งร้อย ม้วนนะครับ ที่พวกเราได้รับมาจาก พี่สาครเขจรนิดนะครับ อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ฟิล์มหนังทั้งหมดก็จะกองอยู่ในห้องที่ท่านเห็นอยู่นี่แหละครับ พวกเราก็ไปรับมาแล้วก็นำมาฉายให้ดูนะครับ หนังเรื่องดอกบัวนี้จะอยู่แค่ม้วนเดียวนะครับ ยาวประมาณสัก สิบสี่ถึงสิบห้า นาทีนะครับ ส่วนเด็กคนนี้นะครับ เด็กหญิงน้อยหน่านะครับ ชื่ออยู่ในใบปิดหนังนะครับ โตมาก็จะเป็นคุณเพชราชาวราชนะครับ นางเอกของเรื่องนะครับ ผู้ที่สร้างหนังเรื่องนี้ก็คือคุณชายนิมิตโชตินัยนะครับ ส่วนผู้กำกับการแสดงก็คือคุณจิตตินนะครับ หนังเข้าฉายครั้งแรกที่โรงหนังศาลาเฉลิมกรุงนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ขึ้นมาก็จะเห็นคุณมิตรชัยบัญชานะครับ เหมือนกลับมาจากไหนไม่ทราบนะครับ ฟิล์มหนังจะไม่ปฏิปต่อกันนะครับ จะเป็นหนังเศษๆนะครับ แล้วก็นำมาต่อรวมกันนะครับ ผมก็ ฉายให้เห็นตามสภาพฟิล์มที่เหลืออยู่นะครับ คุณมิตรชัยบัญชานะครับ อยู่ ซ้ายมือนะครับ ขวามือจะเป็นคุณมนัสบุญยเกียรตินะครับ ส่วนผู้ชายคนนี้ก็คุณวงนะครับ ต้องเรียกว่าค่อยๆดูนะครับ เพราะว่าบางฉากก็มีภาพอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่บางฉากก็จะมีภาพอยู่แค่นิดเดียวนะครับ เนื่องจากว่าเป็นหนังเศษนะครับ เข้าใจว่าพี่สาครตอนที่ ทำหนังเรียกว่าหนังแลกข้าวหรือหนังขายานะครับ ก็เป็นการทำเมื่อครั้งที่ที่อื่นเขาเลิกฉายนะครับ แต่ว่าพี่สาครแกยังฉายอยู่นะครับ ก็เลยไปกว้านซื้อฟิล์ม สิบหก มม จากหลายแห่งนะครับ เอามาเก็บไว้ที่บ้านนะครับ เพื่อที่จะ นำไปฉายนะครับ บางเรื่องพี่เขาก็บอกว่าไม่เคยรู้ด้วยซ้ำไปนะครับ ว่าตัวเองมีหนังเรื่องอะไรนะครับ เพราะว่าฉายไม่ทันนะครับ ก็เลิกกิจการไปก่อนนะครับ ฟิล์มก็กองกองไว้ในบ้านที่ผมไม่ดูภาพตอนนั้นแหละครับ นี่ถ้าบ้านไม่ถูกเรียกว่าบ้านไม่พังไปนะครับ ฟิล์มจะสวยกว่านี้นะครับ ที่คุณเพชรราชาวราชนะครับ หนังอาจจะสลับซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ เพราะว่าผมไม่ได้กลับข้างนะครับ อยากจะให้เห็นตามเนื้อฟิล์มนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นหนังที่ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นหนังที่สมบูรณ์กว่านี้นะครับ มีจบเรื่องนั้นเราจะต้อง ลำดับภาพเราจะต้องตัดต่อตัดเล็มส่วนที่เสียหายออกไปนะครับ ฉากนี้ดูแล้วตลกนะครับ ผมดูหลายรอบแล้วนะครับ จะเป็นคุณเพชรราชาวราชมาซักผ้านะครับ แล้วสักพักคุณมิตรชัยบัญชาจะมาร่วมซักผ้าด้วยนะครับ แต่ก่อนไม่มีเครื่องซักผ้านะครับ ต้องซักมือแบบนี้แหละครับ ดูคุณเพชรรานะครับ นั่งซักผ้านะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่ง นี่คุณลุงสุคนคิ้วเหลี่ยมมาก่อนนะครับ จะให้ผมช่วยอะไรไหมครับ ซักผ้านี้มามิตรชัยบัญชามาแล้วครับ ผงซักฟอกชื่อหอมรีดแป๊บเดียวเห็นไหมครับ ผมบอกแล้วนะครับว่าอย่ากระพริบตานะครับ มาที่คุณมนัสบุญยเกียรติอีกที่หนึ่งนะครับ ในบ้านนะครับ กับคุณวงนะครับ หนังสมัยแต่ก่อนต้องค่อนข้างยาวพอสมควรนะครับ อย่างน้อยๆก็ประมาณสองชั่วโมงนะครับหรือว่าประมาณสองชั่วโมงสี่สิบนาทีนะครับ ฉะนั้นเวลาเป็นเศษฟิล์มนะครับที่เหลือมานะครับแรกๆผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าจะเป็นหนังเรื่องดอกบัวนะครับแต่พอดูไปดูมามันเริ่มมีจุดเฉลยขึ้นมานะครับ ตั้งแต่เสื้อที่เพชรราใส่นะครับเป็นทรงซึ่ง เห็นไม่บ่อยในหนังเรื่องอื่นนะครับแล้วก็จะมี เรียกว่าอะไร แหวนอ่ะไม่ใช่สร้อยคอนะครับที่มีรูปดอกบัวนะครับเมื่อประมวลภาพดาราทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกันนะครับก็เลยฟันธงว่านี่คือเรื่องดอกบัวนะครับยิ่งเจอเด็กผู้หญิงตอนต้นด้วยนะครับที่พายเรือเก็บดอกบัวนะครับ ภาพก็จะไปเหมือนกับใบปิดหนังที่ผมฉายให้ดูตอนต้นนะครับ ก็เลยรู้ว่านี่คือหนังเรื่องดอกบัวนะครับเสียดายนะครับพบอยู่แค่ม้วนเดียวประมาณสิบสี่นาทีนะครับ ถ้าพบ ถ้าพบแบบสมบูรณ์นะครับก็จะดีนะครับ แต่ว่ายังไงก็ลำบากหน่อยนะครับกลุ่มของพี่สาครเกจนิดนั้น อะไรที่เป็นเศษกระดาษนะปลวกกินหมดเลยนะครับไม่เหลือนะครับบทพากย์หนังก็ไม่เหลือนะครับฟิล์มหนังนี่ยังขี้ปลวกขี้ดินปลวกยังเกาะเต็มนะครับต้องไปงัดออกมาจากปลวกเลยนะครับเอามาเคาะๆนะครับไม่งั้นมันไม่ลอกอย่างนี้หรอกครับเห็นไหมครับที่มันลอกๆเพราะว่า ฟิล์มมันโดนขี้ดินปลวกนะครับไปเกาะนะครับ มันก็เลยทำให้ภาพลอกนี่คุณลุงสุคนคิ้วเหลี่ยมเข้ามานะครับ เดี๋ยวจะเห็นคุณมิตรชัยบัญชานะครับนิดหนึ่งนะครับ ค่อยๆดูนะครับ เห็นไหมครับมิตรชัยบัญชา อันนี้ผมกลับไม่ถูกข้าง ถือหนังสือเต็ม เต็มตักเลยนะครับเหมือนกับมาเรียนหนังสือหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เรื่องย่อก็ยังไม่มีนะครับเรื่องดอกบัวนะครับก็ วันนี้ก็ดูไปพร้อมกับพวกท่านแหละครับ บางคนบอกว่าภาพแบบนี้ ถ้าเอาไปฉายโรงได้ไหมก็ลำบากนะครับ ฟิล์มของพี่สาครนี่เกือบทุกม้วนนะครับจะเป็นลักษณะเดียวกันหมดเลยนะครับ สมัยแต่ก่อนถ้าได้ฟิล์มมาลักษณะนี้เราแทบไม่กล้าฉายเลยนะครับเพราะว่ากลัวคนดูจะว่านะครับว่าเอาอะไรมาฉายให้ดูนะครับ แต่ว่าตอนหลังๆนี่ มันจำเป็นต้องฉายจริงๆนะครับเพราะว่า ถ้าไม่ฉายก็คือหนังเรื่องนี้หายไปเลยนะครับ ตอนนี้ยืนเรียงกันสี่คนก็จะเป็นคุณอดุลดุลยรัตน์นะครับ คนที่สามนั่นจะเป็นคุณบุษกรสาครรัตน์ที่เดินไปนะคุณเยาวเรศนิสากรแต่คนที่สองนี่แหละครับผมกำลังดูอยู่นะครับอ้าวไม่ทันแล้วนะครับ นี่คุณเพชรราชาวราชนะครับเดินใส่เสื้อนี่แหละครับที่ผมบอกเป็นจุดสังเกตนะครับ รถแท็กซี่สมัยก่อนก็วิ่งนะครับ คุณเพชรราเดินนะครับ ตัวเล็กนะครับ คนก็ยืนดูถ่ายหนังที่ตึกก็ยังมีคนยืนดูนะครับรู้ว่ามีกล้องไปถ่ายหนัง ใครขับรถมานะครับ ดูกันไม่ทันนะครับสี่แปดหนึ่งศูนย์นะครับ สี่แปดหนึ่งศูนย์รับขึ้นรถไปแล้วนะครับกลับบ้าน อาจจะเป็นมิตรชัยบัญชาหรือเปล่าหรือว่าเป็นคนอื่นนะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ ก็ดูพร้อมๆกับพวกท่านแหละครับตั้งแต่ฉายมายังไม่เคยดูละเอียดสักครั้งนะครับเนื่องจากว่าเป็นเศษหนังนะครับก็ไปเร่งทำแต่หนังที่พอจะทำได้นะครับคุณจุมพรเทพิทักษ์ครับ คุณชุมพรนะครับ เปิดรถให้คุณบุษกรสาครรัตน์ออกมานะครับแล้วตามด้วยคุณเพชรราชวราชนะครับ ใครอีกครับ ในกลุ่มนี้เราภาคฉายไปเรื่องทัพสมิงคลานะครับแล้วก็เรื่อง ขวัญเรือนนะครับ มีอะไรอีก จำไม่ได้นะครับวิมานไฟนี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเพราะว่าต้องแกะบทภาคก่อนนะครับ วันนี้ก็นำในส่วนที่เป็นหนังเศษๆนะครับเอามาทยอยฉายให้ท่านดูก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเหงานะครับ บางท่านที่เพิ่งเปิดมาเจอนะครับแล้วบางคนนะครับเวลาดูช่อง YouTube นี่จะดูแต่ภาพนะครับไม่ดูไม่ฟังเสียงด้วยซ้ำไปนะครับ ก็เลยอาจจะไม่ไม่ทราบนะครับว่าทำไมเราถึงจำเป็นต้องฉายหนัง ที่มีสภาพอย่างนี้นะครับ คุณชุมพรเทพิทักษ์ครับ คุณชุมพรนี่ถ้าเป็นคนรุ่นกลางๆก็จะรู้จักนะครับว่านี่คือ คุณพ่อของคุณสอนรามนะครับ ผู้ชายก็คือคุณ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ คุณอนุชารัตนมานนะครับ ผมจะจำสับกันกับคุณฤทธีนฤบาลนะครับแต่ฤทธีนั้นเล่นหนังน้อยกว่านะครับอนุชาได้เล่นหนังมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้า นะครับเป็นพระเอกเก่านะครับแล้วก็ มาปรับเป็นตัวพระรองนะครับ ดูคุณเพชรราชวราชนะครับ นี่ขนาดฟิล์มเก่านะครับฟิล์มลอกนะครับยังดูว่าสวยนะครับ น่าจะเป็นน้องสาวนะถ้าอย่างนี้ นี่ถ้าฟิล์ม ไม่เสียหายเนื่องจากถูกความชื้นนะครับ ถูกความชื้นของดินปลวกที่เข้าไปเกาะเนื้อฟิล์มนะครับ ท่านที่สงสัยก็ย้อนกลับไปดูรูปภาพนิ่งนะครับที่ผมฉายดูตอนต้นนะครับว่าเป็นฟิล์มที่กองอยู่ในบ้านนะครับเขาวางกองกองไว้นะครับจริงๆเขาไว้ในกระเป๋าหรอกครับกระเป๋าฟิล์มแต่ว่าปลวกมันกินจนหมดเลยนะครับก็เลยเอามาวางกองกองไว้นะครับ โดน เขาเรียกว่าโดนละอองความร้อนโดนแดดโดนอะไรนะครับบ้าน ที่เป็นอิฐบล็อกก็พังลงมาข้างหนึ่งด้วยนะครับ นี่เป็นฉาก เหมือนไฟไหม้บ้านหรือเปล่ามีขาวๆข้างหลังยังดูไม่ออกนะครับ หรือว่าเขาจัดแสงนะครับภาพมันลอกพอดีนะครับ เอาตะกร้าแล้วครับ โอ้เป็นลมไปแล้วครับ จัดแสงนะครับไม่ใช่ไฟไหม้หรอกครับ บ้านพังหรือโดนพายุหรือเปล่าเนี่ยครับ ถ้ามีลมนะครับอย่างนี้มีลม นะฮะลมนะครับอย่างนี้ แล้วนี่รถสองแถวนะครับ ทะเบียนอะไรไม่รู้นะครับดูเลขทะเบียนไว้นะครับสี่เก้านะครับหนึ่งเก้าสี่เก้าลบลพบุรีหรือเปล่า หรือสบสระบุรี คุณโยธินเทวราชนะครับอยู่ซ้ายสุดนะครับคุณเพชรราอยู่ตรงกลางนะครับคุณอนุชารัตนมานอยู่ขวาสุดนะครับ คุณโยธินนี่ก็เล่นหนังมานานนะครับตอนหลังก็ไปเป็นผู้สร้างหนังนะครับ เล่นมาตั้งแต่ ปั้นมาตั้งแต่จะเป็นพระเอกนะครับแต่ว่า เป็นได้แป๊บเดียวนะครับก็มาเป็นพระรองนะครับ อ่ะมีรถวิ่งมาอีกครั้งหนึ่ง คนที่ป่วยนอนอยู่นี่คล้ายๆคุณ พงษ์ลดาพิมลพันธ์นะครับ ส่งให้แล้วครับนี่แหละครับ สร้อยแล้วมีล็อกเก็ตนะครับ คอยสังเกตดูนะครับล็อกเก็ตที่โชว์มันจะมีรูปดอกบัวอยู่ตรงกลางนะครับ ผมก็อาศัยตรงนี้แหละครับตอนที่ดูครั้งแรก เห็นอ้าว ล็อกเก็ตดอกบัวก็หนังเรื่องดอกบัวเห็นไหมครับมีรูปดอกบัว ก็เลยคิดว่านี่คือเรื่องดอกบัวก็เลยเอาไปปิดหนังเรื่องดอกบัวมาเปิดดูปรากฏว่าตรงเป๊ะเลยนะครับ เวลาตามหาฟิล์มหนังไทยเก่าๆนะครับในต่างจังหวัดนะครับ สิ่งที่เราพบแล้วเราก็ดีใจก็คือการได้พบ ฟิล์มหนังสิบหกมมนะครับเพราะว่าแม้ว่าสภาพจะเป็นอย่างที่ท่านเห็นในจอนะครับก็คือมีรอยลอกๆนะครับ ก็เสียหายเยอะนะครับแต่ว่าฟิล์มก็ยังฉาย ผ่านเครื่องฉายได้ง่ายนะครับเนื่องจากว่า ฟิล์มหนังสิบหกมมนั้นมีอายุ ยืนนะครับจริงๆอายุไม่ยืนหรอกครับอายุก็เท่าฟิล์มธรรมดานั่นแหละครับแต่ว่าที่บอกว่าอายุยืนนั่นก็คือระบบการฉายของเครื่องฉายหนังสิบหกมมนั้นเดินเบานะครับก็เลยทำให้ฟิล์มไม่ค่อยเสียหายนะครับ ถ้าเป็นฟิล์มสามสิบห้ามมนะครับแล้วเราพบตอนนี้นะครับ ปีสองพันสิบเอ็ดอย่างนี้นะเราไปเจอฟิล์มสามสิบห้ามมนะครับเราจะฉายไม่ได้เลยนะครับเพราะว่า ฟิล์มสามสิบห้ามมหน้ามันกว้างนะครับหน้าฟิล์มจะกว้าง สามจุดห้า นิ้วนะครับอ่า สามจุดห้า เซนนะครับ ส่วนสิบหกมมนี่หน้ากว้างแค่หนึ่ง หนึ่งจุดหกนะครับ หนึ่งจุดหก เซนนะครับมันก็เลย ทำให้ฟิล์มสามสิบห้านั้นหน้ากว้างก็รับพื้นที่ความเสียหายมากกว่านะครับ คุณพงษ์ลดาก็ น่าจะตายไปแล้วนะครับในเรื่องนี้นะครับเพชราก็เศร้านะครับ น่าจะเป็นลูกคุณพงษ์ลดานะครับ ในเรื่องนะครับ เรื่องย่อไม่มีนะครับก็ต้องดูแล้วก็เดากันไปนะครับ ทำออกมาก็ไม่รู้ว่าจะมี แฟนหนังมิตรดูได้ขนาดไหนนะครับเพราะว่า เท่าที่เห็นตอนนี้ในช่อง YouTube นะครับคนที่คลิกดูหนังเก่าแบบนี้จริงๆนะครับที่เป็น หนังมิตรชัยบัญชาหนังสมบัตินะครับหรือหนังพระเอกท่านอื่นนี่ จำนวนหลักอยู่แค่หลักพันนะครับที่ดูนะครับไม่เยอะนะครับเนื่องจากว่า ก็หนังห้าสิบสี่ปีแล้วนะครับถ้าคนที่เคยดูก็ต้องอายุเจ็ดสิบปีนะครับเจ็ดสิบปีนี้ไม่เล่น YouTube แล้วนะครับ ก็มีแต่เด็กรุ่นใหม่นะครับแต่ว่ายังไงผมก็ต้องคิดว่ายังไงก็ต้องหาเวลานะครับแล้วก็ เอาหนังเก่าๆแบบนี้นะครับมา ทำลงไว้ในช่อง YouTube นะครับเพราะว่า เกิดวันหน้าวันหลังนะครับเด็กรุ่นใหม่เขาจะมาศึกษาค้นคว้าประวัติศาสตร์หนังไทยนะครับเขาอาจจะ ใช้เป็นข้อมูลในการศึกษาได้นะครับก็ก็เลยจำเป็นต้องทำนะครับ บางท่านเป็นสมาชิกอยู่แล้วนะครับพอเห็น เราฉายหนัง เรียกว่าขี้เรนะครับหนังมีรอยลอกๆแบบนี้ก็ เลิกติดตามนะครับก็ไม่รู้จะทำยังไงหรอกครับเพราะว่า หนังไทยในอดีตนะครับ มันก็เหมือนโบราณสถานเหมือนวัดวาอารามแหละครับ แรกๆมันก็สวยของมันอย่างนั้นแหละครับ แต่ว่าพอมันโดนลมโดนดินฟ้าอากาศหรือว่าการเก็บไม่ถูกวิธีนะครับ เก็บไว้ในบ้านซึ่งร้างนะครับมันก็เลยลอกๆนะครับ แต่ถ้าเป็นฟิล์มอายุขนาดเท่ากันอย่างนี้นะครับถ้าเก็บไว้ตามปกตินะครับเหมือนเราเอาเสื้อแขวนไว้ในตู้เสื้อผ้านะครับเอาฟิล์มเหล่านั้นเก็บไว้ในบ้านเหมือนเป็นหนังสือเล่มหนึ่งนะครับมันก็จะไม่ลอกอย่างนี้หรอกครับ มันก็จะสวยอย่างเรื่องอื่นนะครับที่ท่านไปดูนะครับท่านลองดูเทียบพศนะครับว่า หนังสิบหกมมที่พวกเราฉายในช่องนี้นะครับบางเรื่องก็ชัดจนท่านตกใจนะครับว่าทำไมชัดนะครับอันนั้นเขาเก็บไว้ตามปกตินะครับก็คือ เก็บไว้ในบ้านนะครับเหมือนมันเป็นของอย่างหนึ่งที่ใช้ประจำนะครับ คุณลุงสุคนคิ้วเหลี่ยมนะครับคุณอนุชารัตนมานแล้วก็คุณโยธินเทวราชนะครับสามคนเรียงกันไปนะครับ ก็เข้ามาในฉากนะครับ นี่ถ้ารู้เรื่องย่อนะครับผมก็จะอธิบายบอกด้วยนะครับว่าคนนั้นชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไรนะครับเพื่อจะเป็นแนวทาง ให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับพอไม่มีเรื่องย่อเนี่ยผมก็พูดไปทั่วแล้วครับนึกอะไรได้ก็พูดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นี่คุณลุงสุคนคิ้วเหลี่ยมนะครับแต่บางคนชอบจำเป็นจำรูนหนวดจิ๋มนะครับเพราะว่ามีหนวดนะครับ หนวดจิ๋มๆอย่างนี้ก็เลยเรียกว่าเป็นจำรูนหนวดจิ๋มจริงๆเขาคือคุณลุง สุคนคิ้วเหลี่ยมนะครับ ถ้าจำรูนหนวดจิ๋มนี่จะไม่ค่อยมีหนวดนะครับ นี่ก็มาถ่ายม้วนแล้วนะครับประมาณสิบสี่นาทีเศษๆนะครับหนังก็จะหมดม้วนนะครับ ภาพก็จะยิ่งสังเกตนะครับ เวลาจะหมดม้วน ภาพจะลอกเยอะเลยนะครับลอกจนบางครั้งผมต้องตัดออกนะครับเพราะว่า มันเหมือนมันฟิล์มมันหลุดลอกออกมาจากจากรีนนะครับแล้วไปวางกองกับพื้นนะครับแล้วขี้ดินก็ไปเกาะนะครับภาพก็จะ มีรอยขี้ดินนะครับนี่คุณวงนะครับ ภาพก็จะมีรอยลอกๆอย่างนี้เรื่อยๆนะครับเราก็ถ้าดูไม่เห็นภาพจริงๆเราก็ตัดออกนะครับแต่ว่า ถ้ายังพอดูนะครับรู้ว่านี่คือคุณวงนี่คือคุณมนัสบุญยเกียรตินะครับ พวกผมก็จะเก็บเอาไว้อย่างนั้นนะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆก็เป็นข้อมูลด้าน เอาไว้สำหรับเป็นข้อมูลสำหรับศึกษาภาพยนตร์นะครับสำหรับหนังมิตรชัยบัญชาเรื่องดอกบัว จากกรุพี่สาครเขจรนิตก็จะหมดเพียงเท่านี้แหละครับ